สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน เป็นยังไงกันบ้างครับ เทศกาลสงกรานต์นะครับ หรือปีใหม่แบบ บ้านเรานะครับ ในเขตภูมิภาคอาเซียน ก็เป็นปีใหม่หลายประเทศเลยนะครับ ได้พบกับผู้หลักผู้ใหญ่ พ่อคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย สงกรานต์เปลี่ยนไปนะครับ ในระยะหลังมานะครับ การเล่นสงกรานต์เนี่ย ปกติแล้วเนี่ยเมื่อก่อนนะ เล่นสงกรานต์เนี่ยเขาเล่นตั้งแต่ลืมตาขึ้นเลยนะฮะตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะมีการสาดน้ำกันนะ ไล่สาดน้ำกันตั้งแต่ตื่นนอนนะครับ เมื่อก่อนเนี่ย ทุกวันนี้เนี่ยครับนู่นแหละครับบ่าย 3บ่าย 4 โมงเย็นนะครับถึงจะเริ่มคึกคักนะครับ แล้วก็เล่นกันจนถึงดึกดื่น นะครับ มันเปลี่ยนไปครับเมื่อก่อนเนี่ยถ้าตะวันตกดินเขาก็เลิกเล่นกันแล้วครับ ทุกวันนี้เล่นกัน ถึงดึกถึงดื่นแล้วก็มีความบันเทิง คือมีการจัดเป็นลักษณะเป็นเทศกาล เป็นลักษณะที่ มีการละเล่นนะครับ มีพื้นที่ให้เล่นนะครับ ก็ถือว่าเป็นรูปแบบหนึ่งนะที่มันเปลี่ยนไปหลายๆเรื่องครับที่มีการหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยตามความเหมาะสมนะครับ ฟุตบอลไทยเราก็เหมือนกันครับ วันนี้นะครับผมอยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องฟอร์มการเล่นนะครับของนักเตะที่โดดเด่นนะครับในรุ่นเยาวชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคณะคำยกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นณัฐกิจโพสีนะครับ และก็เช่นเดียวกันครับฝีเท้านักเตะเนี่ยก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเหมือนกันเหมือนเทศกาลสงกรานต์นี่แหละครับ ไม่มีอะไรนะครับอยู่อย่างแน่นอน แต่ว่านักเตะที่มีฝีเท้า ที่คงที่และดูมีฝีเท้าโดดเด่นนะครับ อย่างที่ผมพูดนะครับว่าณัฐกิจโพสีเนี่ยเขาโดดเด่นมาแต่การแข่งขันปีที่แล้วครับ 2024 นะ แรกจริงๆเนี่ย นะครับณัฐกิจโพสีเนี่ย หรือน้องฟานเนี่ย เขามีทักษะความสามารถในการเลี้ยงกระชากลากเลื้อย และเขาก็พยายามทำในสิ่งที่เขาถนัดมาตลอด ในช่วงแรกที่ลงสนามกับรุ่น U16 ปีในศึกชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนเนี่ย ก็ได้โดนนะครับแฟนบอลไทยเราก็เปลี่ยนไปครับ อย่าว่าแต่นักเตะอย่าว่าแต่สงกรานต์เลย เรานะครับถึงเวลานักเตะเตะดีนี่ก็ชื่นชมกันใหญ่แล้วเวลาเขาพลาดมาน้องๆก็พลาดมา เราก็ต่อว่า เป็นธรรมดาของโลกจริงๆนะครับ ทุกอย่างครับทุกอย่างมันเปลี่ยนไปจริงๆ ปีที่แล้วณัฐกิจโพสีเนี่ยโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ว่าน้องเขาเลี้ยงมากเกินไปไม่ยอมส่งให้เพื่อน จุดนี้นะครับที่จริงแล้วนักเตะในวัย 16 ปี 17 ปีเนี่ย เขาให้ใช้ความสามารถเต็มที่เลยครับ ใช้ทักษะความสามารถเต็มที่เพื่อจะเพิ่ม skill เพิ่มความชำนาญ เพิ่มทักษะด้วยนะครับ แล้วในที่สุดณัฐกิจโพสีเขาก็สามารถยิงประตูได้ จนสำเร็จนะในทัวร์นาเมนต์นั้น ถือว่าเป็นการปลดล็อกและหลังจากนั้นมาครับ เจ้าฟานก็ไม่ได้ลดละนะครับ การเล่นสไตล์ฟานเลยนะครับ คือเล่นทางด้านปีกซ้ายนะครับ ซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวกันนะกับซินวาแม็กเซสนะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยซินวาแม็กเซสเนี่ยเขาจะเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายนะครับกึ่งศูนย์หน้า แต่โดยปกติแล้วเขาจะมีความชำนาญในการกระชากลากเลื้อยเข้าไปยิง ลักษณะคล้ายคลึงกันเลยครับกับณัฐกิจโพสีนะสองคนเนี่ย แต่เรานะครับจับซินวาแม็กเซสเนี่ยไปยืนในตำแหน่งศูนย์หน้าทำให้พื้นที่ในการเล่นไม่มีครับ จะเห็นได้ว่าลูกที่ซินวาแม็กเซสนะครับยิงอุซเบกิสถานได้ในแมตช์แรกนะครับในการแข่งขันชิงแชมป์ชาติเอเชียรุ่น U17 เนี่ย ซินวาแม็กเซสจะได้รับบอลนะครับจากบริเวณนะครับริมสนามด้านซ้ายครับ ซึ่งเป็นตำแหน่งของเขาเลย จากนั้นเขาก็เริ่มครับ เครื่องจักรอย่างซินวาแม็กเซสนะครับเริ่มขยับครับ แล้วก็เลี้ยงนะครับหลบผู้เล่นเลี้ยงกินตัวจี้เข้าไปสู่กรอบเขตโทษแล้ว เขาก็สามารถยิงประตูได้อย่างสวยงาม แต่ชั้นเชิงในการเลี้ยงกระชากลากเลื้อยเข้าไปเนี่ยเราบอกไว้เลยครับว่า ผมดูกี่ครั้งกี่ครั้งมันก็คือคลาสยุโรปครับ คือเป็นคลาสที่ลักษณะนักเตะของอุซเบกิสถานไม่น่าจะจับทางได้เลยเล่นไม่ได้ครับ ถ้าเจอแบบนี้นะ ถือว่าเป็นการทำประตูที่ สวยงามประตูหนึ่งและเป็นประตูที่มีชั้นเชิงสุดยอด นี่คือตำแหน่งที่นักเตะนะครับ ต้องได้รับการสนับสนุนให้เล่น นะครับ การไปยืนศูนย์หน้าของซินวาแม็กเซส2แมตช์หลังเนี่ย ผมถือว่าเป็นการเสียเปล่า นะครับ เป็นการเสียเปล่า และตำแหน่งที่เขายืนตรงนั้นนะมันไม่ใช่ตำแหน่งที่เขายืนประจำนะศูนย์หน้าตัวเป้าอะนะครับ ยืนหลักเลยเนี่ย แล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับว่าซินวาไม่ช่วยวิ่งไล่นะครับ ซินวาไม่ ช่วยในเกมรับอะไรต่างๆ นานา ผมคิดว่าจับนักเตะไปลงตำแหน่งที่เขาไม่ถนัด นะครับ แล้วมาสั่งการภายในวันสองวันให้เขาเล่นในลักษณะที่เราต้องการเนี่ยผมคิดว่าไม่ถูกต้องนะ มันจะต้องมีการซ้อม ถ้านักเตะไม่ได้มีการซ้อมในลักษณะที่จะเล่นในการตั้งรับหรือวิ่งไล่บอลลักษณะแบบไหนก็ตามแต่ นะครับ คือลักษณะนักเตะมันจะต่างกันนะ เราก็ไม่ควรจะไปพูดถึงว่า นักเตะคนนั้นจะทำตามแท็กติกหรือไม่ ที่จริงถ้าเรารู้นะว่าเขาเป็นนักเตะที่มี นะครับคุณภาพสูง ซึ่งจะเป็นประโยชน์กับทีมเรามาก ทางด้านการกระชากลากเลื้อยเข้าไปยิงเนี่ย เราก็ควรจัดนะครับให้คนนั้นน่ะให้ได้เล่นในตำแหน่งที่เขาควรจะเป็น แต่ทีนี้มันโชคร้ายตรงว่า มันไปทับตำแหน่งกับณัฐกิจโพสี ซึ่งณัฐกิจโพสีก็เป็นหนึ่งเดียวของไทยเหมือนกันนะครับ ที่มีฝีเท้าน่าจะขึ้นมาสู่ระดับเอเชียได้ในอนาคตถ้าดูแลดีๆ แต่ตอนนี้เขาก็ฉายแววครับด้วยการ นะครับลงเล่นในแมตช์แรกกับเกมกับท่าเรือกับนครปฐมเนี่ย เขาสามารถทำประตูได้นะในตำแหน่งเหมือนกันอีกครับก็ยืนอยู่ตรงซ้ายนั่นแหละ นะครับได้รับการส่งบอลจากพี่ๆ แล้วเขาก็ล็อกนะครับแล้วก็ยิงเข้าไปอย่างสวยงาม จุดนี้เป็นจุดเด่นของนักเตะที่เราจะต้องจับตามองให้เห็น มาพูดถึงเรื่องโค้ชแล้วครับตอนนี้นะครับตัวเก่งที่จะได้เป็นโค้ชนะครับเท่าที่มีกระแสข่าวออกมาไม่ว่าจะเป็นรุ่น U17 รุ่น U20 เนี่ยก็มีหลายคนครับ มีโค้ชไทยอยู่ 2-3 คนรวมทั้งซิโก้นะครับเกียรติศักดิ์เสนาเมืองซึ่งผมเห็นด้วยในกรณีของซิโก้แล้วก็มีเคซุเกะฮอนดะครับ ส่วนทางด้านยูกิริชาร์ดเนี่ยตัวนี้ยังไม่มีกระแสข่าวเพราะว่ายูกิริชาร์ดนะครับเขาเคยมีผลงานนะกับทีม U20 ของเราที่แฟนบอลไทยชอบ นะครับ ก็ถ้าตามสายตาผมเนี่ยผมคิดว่านะซิโก้ก็ใช้ได้ครับโค้ชซิโก้เป็นโค้ชที่เก่งมาก แล้วก็เป็นโค้ชในรุ่นใหม่ที่ทำทีมได้ดี ส่วนโค้ชนะครับที่มีท่านมีอาวุโสแล้วก็ควรจะอยู่ในระดับที่เป็นตำนานนะครับแล้วก็ รักษาเกียรติของความเป็นโค้ชที่ทำผลงานไว้ในอดีต โค้ชใหม่ของเราเนี่ยหลายๆคนก็ยังผมถือว่ายังเป็นโค้ชที่ยังพิสูจน์ไม่ได้นะ ว่าจะสามารถพาทีมไปได้ขนาดไหนคือไฟแรงความรู้มากทุกคนครับ แต่นะครับประสบการณ์เนี่ยมันซื้อกันไม่ได้นะ มันซื้อกันยากแต่โค้ชซิโก้เนี่ยเขามีประสบการณ์สูงมาแล้วครับตรงนี้เป็น โค้ชที่น่าสนใจนะซิโก้แล้วก็เคซุเกะฮอนดาเองนี่เขามีผลงานเป็นที่ประจักษ์ครับทั้งในด้านการเป็นนักเตะทีมชาติญี่ปุ่นแล้วก็การเป็นโค้ช การทำ academy นะครับมี academy และวิสัยทัศน์นี่แหละสำคัญ การเป็นโค้ชเนี่ยมันหมายถึงการเลือกนักเตะด้วยครับ นะครับให้โค้ช2คนมาอยู่ในสนามและคัดตัวนักเตะเนี่ย บางครั้งนักเตะคนหนึ่งหลุดบางครั้งคัดนักเตะคนหนึ่งอยู่นะ แฟนบอลไทยเนี่ยนะครับรู้สึกว่าเราอยากจะเห็นผลงานที่ดีผลลัพธ์ที่ดีของทีมชาติไทยเรามาตลอด ดังนั้นโค้ชจึงมีส่วนสำคัญครับในการคัดเลือกตัวนักเตะ แล้วก็ความสำคัญประการที่2เกี่ยวกับแท็กติกมุมมอง เซนส์ฟุตบอลนะครับไม่ใช่แค่นักเตะนะเซนส์ฟุตบอลของโค้ชเหมือนกันว่า เขามีความนิยมแล้วก็มีการทำทีมอย่างไร จะเห็นได้ว่าในระบบ Japan Way หรือโค้ชญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีบล็อกเดียวกันทั้งหมดก็คือพื้นฐานของการทำทีมที่ค่อนข้างที่จะได้มาตรฐาน และมี passion ในการทำทีมที่ค่อนข้างที่จะมีจิตวิทยาบวกข้างในนั้นด้วย ทำให้นักเตะมีความคึกคักนะครับแล้วก็มีหลายๆคนนะครับพูดถึงเรื่อง โค้ชเกาหลีนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็เปลี่ยนไปนะครับมันก็เหมือนกับสงกรานต์เรานี่แหละเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเดี๋ยวก็เล่นตอนกลางวันเดี๋ยวก็เล่นตอนเช้าเดี๋ยวก็เล่นตอนกลางคืน ในช่วงเวลาที่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยเราก็อย่าไปสับสนครับ ผมเองเนี่ยพอผมยืนหยัดเนี่ยหลายท่านก็หาว่าผมไปสนับสนุนมากเกินไป ผมสัญญาแล้วผมจะไม่ใช้คำว่าออ่าง วอแหวนยอยักษ์นะเพราะคำนี้มันเป็นคำที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ดีนะครับสำหรับความหมายไทยๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาดามแป้งซึ่งผมก็คิดว่าเป็นเรื่องจริง ถ้าเราไม่สนับสนุนนายกสมาคมเราแล้วเราจะสนับสนุนใครล่ะครับเรามีสมาคมกี่สมาคมครับตอนนี้ แล้วมาดามแป้งก็มีนโยบายที่ถูกต้องจริงๆนะผมก็ต้องพูด นะครับมันจะไม่มีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาในลักษณะที่เหมือนสงครามนะ ที่เราจะต้องมาเขย่าวงการฟุตบอลไทยให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไร ก็ตอนนี้เนี่ยมาดามแป้งพยายามดึงนักเตะที่มีคุณภาพสูงเข้าทีมชาติไทยจริงๆ แต่ติดปัญหาตรงโค้ชเรานี่แหละ นะครับดังนั้นโค้ชที่มีวิสัยทัศน์ที่ตรงและมีวิสัยทัศน์ที่ก้าวหน้าเนี่ยก็จำเป็นอย่างยิ่งจะต้องมาประจำอยู่ทีมชาติไทย ผมถึงบอกครับว่านักเตะรุ่นใหม่นะ อย่างเจ้าฟานเนี่ยณัฐกิจโพสีไม่แน่ครับในระยะเวลาจากวันนี้ถึงปี 2030 เนี่ยเหลือเวลาอีกหลายปี ทุกปีมีการเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเหมือนสงกรานต์นี่แหละ นะครับตัวเราก็เหมือนกันครับเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเหมือนสงกรานต์ แต่ช่องภคินชาแนลไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะท่านกลับไปฟังเมื่อปีที่แล้วยังไงผมก็พูดอย่างนั้นนะ ว่าระบบ Japan Way นี่แหละเป็นระบบเดียว บนโลกใบนี้นะ ที่จะพาทีมไทยไปสู่ระดับเอเชีย ส่วนระบบเกาหลีเนี่ยผมย้ำอีกครั้งหนึ่ง มันมีสีสันฉูดฉาดแน่นอน แต่ในระยะเวลาที่จะทรงตัวและยืนตัวระยะยาวเนี่ย นะครับหลายเรื่องหลายราวที่มันอยู่ในประเทศเราเนี่ย ลักษณะนิสัยนะ คนเวียดนามเนี่ยผมไปคุกคีมาแล้วนะเขาเป็นคนในลักษณะที่สู้ชีวิตเกินร้อยเกินล้าน คนเวียดนามนะ คนอินโดนีเซียมีนิสัยที่เป็นคนมุทะลุ นะครับเป็นสังคมที่ดุดันพอสมควร ประเทศไหนก็เหมาะกับประเทศนั้นครับ ส่วนเรานั้นเหมือนญี่ปุ่นนะ แล้วก็ระบบครอบครัวฟุตบอลเนี่ยของญี่ปุ่นเขามี แล้วมันทำให้เราก้าวไปสู่ระดับโลกได้ทำไมทีมชาติเกาหลีเนี่ยขึ้นไปสู่ระดับ top 10 top ประมาณ top 10 กว่าเนี่ย นะครับประมาณ top 10 ของเอเชียเนี่ย ทำไมเขาไม่สามารถที่จะทะลุขึ้นไปสู่ระดับโลกได้อย่างถาวรเหมือนญี่ปุ่น นะครับ แล้วก็ญี่ปุ่นอาจจะมีแพ้บ้างเป็นเรื่องปกติแต่โดยภาพรวมสิครับเรามองจุดนี้เราต้องมั่นคงในจุดนี้ ผมทำ YouTube ถ้าผมเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็คงไม่อยากจะฟังนะ แต่สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดโดยภาพรวมทั้งหมดเนี่ย ผมพูดจริงจังนะเรื่องนี้นะครับจริงจังนะเพราะการมองเห็นอย่างจริงจังมันไม่จำเป็นจะมาพูดเรื่องรายละเอียดปลีกย่อยมันไม่ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหรอกครับหลักการข้อหนึ่งเลยถ้าเราเชียร์บอลไทยเนี่ย สมาคมฟุตบอลประเทศไทยมีสมาคมเดียว ถ้าเราไม่สนับสนุนเราก็เหมือนไปเป็นจระเข้ขวางคลองอะ แล้วสนับสนุนใครครับวิพากษ์วิจารณ์ได้ในส่วนปลีกย่อยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องโค้ชเรื่องนักเตะเรื่องผู้บริหารเรื่องฝ่ายเทคนิคเราวิจารณ์ได้ แต่ถ้าเราจะไปวิจารณ์ถึงขั้นนายกหรือสูงสุดในองค์กรเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นการกระแนะกระแหนที่ไม่ไร้เหตุผล แต่สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันคนเรามีสิ่งผิดพลาดบ้างดีบ้างเสียบ้างนะครับไม่มีใครทำสมบูรณ์แบบหรอกบนโลกใบนี้ ไม่มีองค์กรไหนนะครับที่ทำหน้าที่ได้อย่างหมดจด แม้กระทั่งองค์กรศาสนานะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะพระองค์ยังโดนติฉินนินทา จะภาษาอะไรล่ะครับมนุษย์เราแต่ทีนี้เรามาถามตัวเราว่าเราเชียร์บอลไทยใช่ไหม ถ้าเราเชียร์บอลไทยนะ สิ่งที่มาดามแป้งทำมาภาพรวมเป็นอย่างไรบ้างดีกว่า นะครับสมาคมชุดก่อนๆหรือไม่ดีครับ และสมาคมชุดก่อนๆมีจุดดีหรือไม่มีครับชุดก่อนก็มีจุดดีถ้าเราจะเล่นแง่เอาจุดดีของส่วนหนึ่งมาทำลายจุดด้อยของส่วนหนึ่งแต่ไม่ดูภาพรวมว่ามันดีขึ้นหรือเลวลงเนี่ย ตรงนั้นน่ะ ท่านเป็นบุคคลที่พยายามที่จะทำปฏิกิริยาที่เป็นผลลบและทำลายฟุตบอลไทยแล้วครับนี่ผมพูดตรงไปตรงมาเลยนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ เส้นทางที่ฟุตบอลไทยเราก้าวหน้าขึ้นมาแน่นอนครับ ช่วงมาดามแป้งขึ้นมาดำรงตำแหน่งแต่ปีที่แล้วเนี่ยฟุตบอลไทยเราก้าวหน้าขึ้นมาจริงๆ และมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับมีนะครับการไม่ประสบความสำเร็จบ้างในรายทางมาเนี่ยก็เป็นเรื่องธรรมดาครับของกระแสคลื่นลม มันไม่นิ่งหรอกครับท่านยังหายใจเข้าหายใจออกท่านลองหายใจออกอย่างเดียวดูสิครับ ท่านไม่หายใจเข้าท่านก็นะครับ เหมือนกันครับ ฟุตบอลมันมีแพ้มีชนะ แต่ท่านมองภาพรวมสิครับทำใจให้ใหญ่โตๆนะหายใจลึกๆนะครับเราพูดอะไรออกมาคิดอะไรออกมาเนี่ยเราต้องดูว่ามันมีผลกระทบกับสิ่งที่เรารักคือฟุตบอลไทยมากแค่ไหน มันจะทำให้สมาคมเกิดปัญหามากแค่ไหนจุดนี้มันต้องมีขอบเขตในการวิพากษ์วิจารณ์ครับ นี่ครับคือสิ่งที่ผมบอกว่า มาดามแป้งทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้ววิสัยทัศน์ท่านนะบางส่วนนะมันก็มีจุดด้อยแต่จุดดีกับจุดด้อยเรามาเปรียบเทียบใส่กันว่าองค์รวมของฟุตบอลไทยตอนนี้เราก้าวหน้าไหมแน่นอนครับ เราไม่เคยมีความหวังนะที่จะเป็นลักษณะฟุตบอลยุคใหม่แบบอิชิ ท่านมองดูดีๆสิ ที่ผ่านมากี่ยุคกี่ยุคเนี่ย ดีที่สุดเราได้ชุดดีมทีมของโค้ชซิโก้เท่านั้นครับ หลังจากโค้ชซิโก้มาเนี่ยเรามองไม่เห็นอะไรเลยมืดมนทั้งสมาคมฟุตบอลมืดมนทั้งวงการฟุตบอลไทย แล้ววันนี้เรามีแสงสว่างอีกครั้งด้วยสปิริตครอบครัวฟุตบอลแล้วก็มีระบบ Japan Way ซึ่งเป็นระบบที่พิสูจน์แล้วว่าไปสู่ระดับโลกได้ และระบบนี้นะกำลังฟูมฟัก ถึงแม้ว่าจะมีจุดดีจุดด้อยบ้างนะที่อิชิอาจจะเลือกนักเตะที่คุ้นเคยเหมือนที่ท่านบอกว่าลูกรักนะครับ แน่นอนครับตรงจุดนี้มันเป็นจุดที่เราเริ่มต้นและผมเชื่อว่าอิชิก้าวไปนะสุดจุดต่อไปแต่ผลงานที่เราไปเสมอจีนเสมอเกาหลีได้ สามารถชนะคีร์กิสถานได้ที่ผ่านมามันก็เป็นผลงานที่ผมคิดว่าหนักแน่นพอสมควรนะไม่ใช่ฟุกนะครับ แล้ววันนี้นะครับสักวันหนึ่งทีมเราก็จะเซตตัวเข้ามาอีกรอบหนึ่ง เราไม่ควรจะไปทำลายอะไรบางสิ่งบางอย่างซึ่ง นะครับเราเป็นกบเลือกนายนะสักวันหนึ่งเราจะเจอนกกระสานะ ครับแล้วเราจะล่มลงไปอีกนะ ล่มจมลงไปอีกนะครับจะเอางั้นเหรอ ถ้าเอางั้นก็ได้นะครับ ถ้าเราจะรักษาช่วยกันก็รักษาครับช่วยกันสนับสนุนอิชิช่วยกันสนับสนุนมาดามแป้งนี่คือพูดจากใจของช่องภคินเลยนะครับแล้วไอ้ที่คำพูดออ่างบอแหวนเนี่ย นะครับผมขอเตือนเลยนะครับอย่าใช้ครับมันเป็นการทำลายบั่นทอนกำลังใจของผู้ทำงานนะ จุดนี้นะครับ การที่นักเตะไทยนะที่อยู่ในทีมชาติไทยตอนนี้เนี่ยมันไม่แน่เสมอไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสุภโชคสารชาติ นะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่ เอกนิษฐ์ปัญญา ไม่ว่าจะเป็นนักเตะนะครับอย่างวีระเทพป้อมพันธ์ นักเตะใดก็ตามแต่นะพีระดลฉ่ำรัศมี หลายๆคนนะ ไม่มีของตายนะครับในทีมชาติไทย รอดูกันแล้วกันครับ ถ้านักเตะรุ่นน้องฟานณัฐกิจโพสีตอนนี้เริ่มขึ้นมาแล้วคณะคำยก ถ้าเกิดโค้ชนิชิกยะทำทีมได้ดีนะแล้วน้องฟานเจอโค้ชเก่งๆรุ่นนี้แหละครับ U17 U20 จะมาแทรกตัวและอาจจะทำให้ทีมชาติไทยชุดใหญ่เราหลุดตัวจากตัวจริงก็ได้ นะครับความเก๋าช่วยไม่ได้นะครับ มันอยู่ที่ฟุตบอลยุคใหม่เนี่ยมันอยู่ที่พละกำลัง passion และการเล่นตลอด 90 นาทีตรงจุดนี้นะครับผมอยากจะพูดถึงนักเตะทีมชาติไทยชุดใหญ่เราทุกคน นะครับรักทุกคนแหละครับ แต่ที่แน่ๆคือถ้าเราไม่ sprint ตัวขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเนี่ย รุ่นน้องอาจจะขึ้นมาทับก็ได้และเราอาจจะหลุดจากตัวจริงนะครับมันอยู่ที่ว่านะรุ่นน้องจะมีความสามารถขนาดไหนและรุ่นพี่จะรักษาฝีเท้าได้ดีขนาดไหน จุดนี้นะครับฟุตบอลโลกปี 2030 ไม่มีอะไรแน่แล้วครับ คลิปนี้ผมอยากจะพูดเรื่องนี้แหละครับว่าไม่มีของตายในทีมชาติไทยนะ ระบบฟุตบอลยุคใหม่เนี่ยแน่นอนครับหลายๆคนพูดถึงเรื่องอิชิมีของตายในทีมไม่แน่นะครับรอดูต่อไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดมีอะไรเปลี่ยนแปลงในทัวร์นาเมนต์ที่หนักขึ้นเนี่ย ทุกอย่างก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามสภาพแหละครับ ไม่มีอะไรต้านทานความเป็นจริงได้หรอกมันอยู่ที่ครอบครัวฟุตบอลไทยเรานี่แหละจะมองเห็นในสิ่งที่มันเป็นจริงและเป็นสิ่งที่ถูกต้องมากน้อยแค่ไหน จุดนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนแปลงที่สำคัญครับ
ฉันเป็นแฟนบอลเลียงฉันเป็นแฟน OL ที่ฉันรักเลียงมากขึ้นกว่าที่เคยเป็นเพราะเห็นเลียงให้โอกาสกับช้างศึกเอราวัณกาดิเยนักเตะเชื้อสายไทยแลนด์พี่ชายน้องชายลูกหลานเมืองเดียวกันกับเอราวัณกาดิเย ช้างทรงพระอินสปิริตไทยแลนด์ฉันรักฟอนเซกาขอบคุณสำหรับโอกาสให้ลูกชายช้างศึกไทยแลนด์ I am a Lion fan and I love Lion more than ever because Lion gave a chance to Erawan Guardian, a Thai player. I'm from the same city as Erawan Guardian in Thailand. I love Fonseca. Thank you for the opportunity for my son, the Thai War Elephants. ฉันเป็นแฟนบอลเลียงฉันเป็นแฟน OL ที่ฉันรักเลียงมากขึ้นกว่าที่เคยเป็นเพราะเห็นเลียงให้โอกาสกับช้างศึกเอราวัณกาดิเยนักเตะเชื้อสายไทยแลนด์พี่ชายน้องชายลูกหลานเมืองเดียวกันกับเอราวัณกาดิเย ช้างทรงพระอินทร์สปิริตไทยแลนด์ฉันรักเปาโลฟอนเซกาขอบคุณสำหรับโอกาสให้ลูกชายเอราวัณอีสานใต้ช้างศึกไทยแลนด์ Je suis fan de football lyonnais et j'aime Lyon plus que jamais car Lyon a donné sa chance à Erawan Gadi, une joueuse d'origine thaïlandaise. Je viens de la même ville qu'Erawan Guadi en Thaïlande. J'adore Fonseca. Merci pour l'opportunité de donner votre fils au Thaïwa Elephants.